สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหรียญเนี่ยค่ะ เหรียญทองคำพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะคะปี 2507 ที่ลงคลิปไปครั้งที่แล้วอ่ะ รู้สึกว่าข้อมูลมันจะผิดนิดนึงนะคะ ที่บอกว่ามีประมาณ 9 เหรียญ ไม่เกิน 9 เหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ 9 เหรียญก็เป็นเนื้อทองแดง พอดีมีคนทักมาค่ะว่าไปดูคลิปอะไรก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็เขาบอกว่ามี 1 เหรียญ บางคนก็บอกว่ามี 4 เหรียญ อย่างไปหาข้อมูลมาค่ะว่า หลายๆข้อมูลเลยเขาบอกว่ามีแค่ 3 เหรียญค่ะ เหรียญทองคำ แต่วันนั้น ไปเปิดดู Facebook ค่ะ แล้วก็ เป็นของเซียนท่านขออนุญาตเอ่ยนามว่าคุณบอยท่าพระจันทร์เนาะ ลงวันที่ 16 มีนาปี 2016 เนาะ เขาบอกว่าเนื้อทองคำมีประมาณ 4 เหรียญ เนื้อทองแดง 9 เหรียญ อัลปาก้า 219 เหรียญเนาะ แต่ดิฉันอะ เหรียญทองคำค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะ เอาตาเหรียญเนี่ย มีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ แต่เคยชั่งว่าประมาณ 14 กรัม เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปเอาเครื่องชั่งน้ำหนักมาชั่งให้ดูค่ะ เหรียญทองคำหนาค่ะ เหมือนกับเหรียญทั่วไปเลย เหรียญ พระอาจารย์ฝั้นเนี่ยจะค่อนข้างหนาค่ะ บอกเลย ของจริงของแท้เนี่ยจะค่อนข้างหนา ไม่สลับกันกับแม่ตอนไปโรงเรียนแม่ก็จะห้อย เนาะ พอไอ้นี่มาแม่เสียเราก็ห้อยตลอดเลยค่ะ แต่ว่า พอมารู้เมื่อก่อนเนี่ยก็ห้อยเพราะว่า เคารพเฉยๆค่ะ ก็คิดว่าเป็นเหรียญพระธรรมดาค่ะ ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็พระอาจารย์ฝั้นเราก็นับถือก็ห้อยมาตลอดเลยค่ะ เลี่ยมทองเนี่ยค่ะ ทอง ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ <laughs> ตั้งแต่สมัยที่บ้านอาบน้ำ จากตุ่มเลยค่ะ แล้วแม่ก็ทำแตก ด้วย แล้วก็มันพอมา ศึกษาเรื่องพระจริงๆ หรือว่ามาตามเรื่องพระจริงๆ ประมาณไม่ถึงเกิน 10 ปีมาเนี้ยค่ะ ถึงได้รู้เหรียญที่เราห้อยมาเนี่ยค่ะ มันเป็นเหรียญเก๊ แต่เหรียญที่เราได้มาก็คือเหรียญของแท้ค่ะ พระอาจารย์ฝั้น ก็อย่างที่บอกว่าที่ได้มานี่ เหมือนกับ ท่าน ดลจิตดลใจให้ได้มากเลยค่ะ เราได้มาในราคาที่ไม่แบบ บอกเลยไม่ไอ้นี่เลยเหมือน ได้เปล่าเลยค่ะ <laughs> คือได้มาแบบ เหมือนอย่างที่บอกอะค่ะ กับสมเด็จวัดระฆังก็เหมือนกันนะคะ ก็ได้มาเหมือนกับว่าดลจิตดลใจให้ได้มากเลย จริงๆเดี๋ยวจะไปเอาตาชั่งมาชั่งให้ดูค่ะ จริงๆอ่ะ อันนี้เอาไว้ชั่งเพชรค่ะ ชั่งทอง <laughs> ชั่งทอง เวลาที่ ไอ้นี่ช่างเพชรช่างทองเราก็จะช่างบางทีก็เอามาใช้ทำขนมค่ะ ประมาณจริงๆก็14เหรียญนะ13กรัมค่ะ ประมาณนี้ แต่ช่างมันตรงหรือเปล่า14กรัมค่ะ โดยรวมก็คือน้ำหนัก พระอาจารย์ฝั้นเนี่ยจะอยู่ที่14กรัมค่ะ ทองคำค่ะ อาจจะ ไม่รู้ตรงหรือเปล่านะคะ แต่วันนี้เอามาให้ดูว่าจริงๆข้อมูลที่ได้มาตอนนั้นน่ะ ที่ลงคลิปไปครั้งที่แล้วที่บอกว่า9เหรียญมันไม่ใช่ จริงๆก็คือมีแค่3เหรียญค่ะ แล้วก็ไปดูใน Facebook นะคะ ที่คุณบอยท่าพระจันทร์ขออนุญาตเอ่ยนามนะคะ เขาก็บอกว่ามีการสร้างเนื้อทองคำสร้าง4เหรียญโดยประมาณเขาบอกอย่างนี้นะคะ เนื้อทองแดง9เหรียญ เนื้ออัลปาก้า สร้าง219เหรียญ แต่อันที่จริงก็คือในความเป็นจริงก็คือค่ะ ก็คือเนี่ยค่ะ สร้างจริงๆที่แหละหาข้อมูลมา ทั้งหลายแหละ ทั้งโดย มากมายก่ายกองก็คือหลายหลายข้อมูลมามากเลยก็คืออยู่ที่ เนาะ อยู่ที่3เหรียญค่ะ แต่อยู่ที่ดิฉัน1เหรียญโอเค แค่นี้ค่ะ มาชั่งน้ำหนักให้ดูว่าจริงๆเหรียญทองคำเนี่ยอยู่ที่น้ำหนัก13กรัมค่ะ